ยำกุ้งสดใส่วุ้นเส้นใส่คะน้าสวัสดีค่ะครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมายำกุ้งสดใส่คะน้านะคะ ใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็มี กุ้งสดที่เราลวกไว้แบบเด้งๆนะคะ มีคะน้าลวกมะเขือเทศหัวหอม วุ้นเส้น อันนี้เป็นพริกกระเทียม แล้วก็ อะไรอะกระเทียมดองค่ะ แล้วก็ขึ้นช่าย น้ำมะนาว ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวมีน้ำปลา น้ำตาลด้วยค่ะ ทำกันเลยค่ะ กระเทียม พริก กระเทียมดอง ใส่กุ้งไปเลยค่ะ ลวกไม่ต้องสุกมากนะคะ พอให้เขาแบบ เนี่ยค่ะ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอให้กุ้งเด้งๆค่ะ เริ่มแรกเราก็ใส่น้ำเชื่อมไปเลยนะคะ ใส่น้ำเชื่อมไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา กะเอานะคะ น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำมะนาวไปเลยค่ะ ชิมรสตามใจเราชอบอะค่ะ ใส่พริกไปเลย พริกที่เราบดไว้ ใครจะไม่ใส่กระเทียมด้วยก็ได้นะคะ ปกติยำเขาจะไม่ใส่กระเทียมแต่เราชอบค่ะ เราก็เลยใส่ หอมมากค่ะ หอมกลิ่นมะนาว น้ำลายไหล ชิม อ่อนน้ำปลาไปหน่อย เค็มได้เปรี้ยว เอ้ย หวานได้เปรี้ยวได้แล้วใส่น้ำปลาไปเพิ่มนะคะ เราจะใส่น้ำกระเทียมดองไปด้วยค่ะ เรายำวุ้นเส้นเราจะต้องให้เขามีน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่า วุ้นเส้นเขาจะแห้งๆอะค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่วุ้นเส้นไปเลย เห็นไหมคะ วุ้นเส้นเราลวกเขาจะแห้งๆ เราต้องให้เขามาโดนน้ำหน่อย เขาจะดูด ใส่หัวใจหลักไปเลยค่ะ คือกุ้ง ใส่ไปเลย รสชาตินี้อร่อยเลยนะคะ ปรุงรสตามใจเราชอบอะค่ะ ชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบหวานก็ใส่ตามใจเราชอบ แล้วก็ใส่ผักทั้งหมดไปเลยค่ะ คะน้าหัวหอมมะเขือเทศ ทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใส่ตามใจเราชอบได้เลย ออกมาให้ถูกปากเราก็พอแล้วค่ะ ยำก็จะออกเปรี้ยวหวานเค็ม เค็มอยู่อันดับสุดท้ายนะคะ อาหารถ้าคือเค็มก็คือจบเลยค่ะ ชิม อืม อร่อยแล้วค่ะ ใส่ขึ้นช่าย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันนะคะ ใส่จานกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ รับรองอร่อยค่ะ
คิดว่ารสอะไรอะรสสตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลต
อุ๊ย เสร็จแล้วนะคะ ยำกุ้งสด ใส่คะน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ สวัสดีค่ะ ยำกุ้งสดใส่วุ้นเส้นใส่คะน้า